อ่ะอันนี้แหละ
อ่ะ
กินข้าวริมทาง บอยขับอยู่แล้ว
challenge ต่อไปคือ
คือ
ผมจะได้นั่งดูพี่กินหรือพี่จะได้นั่งดูผมกินชาไข่มุก
อะไรเนี่ย
สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับผมบอยนะครับวันนี้ผมมี challenge มาให้พี่เสือเล่นนะครับตอนนี้พี่เสือไม่อยู่นะครับเขาเรียกว่า challenge สุ่มดวงนะครับที่กำลังฮิตในตอนนี้นะครับผมเห็นใน TikTok คนเล่นเยอะมากนี่เลยเดี๋ยวผมจะเขียนลงในกระดาษนี้เราจะให้พี่เสือสุ่มกันเดี๋ยวเราไปเขียนกันเลยครับทุกคนมา โอเคครับทุกคนตอนนี้พี่เสือก็มาแล้วนะครับลงรถมาแล้ว ผมมี challenge ให้พี่เล่นวันนี้
ถ่ายคลิปเหรอ
ใช่
มาแปลกอ่ะวันนี้ถ่ายเล่นอะไร
challenge สุ่มดวงเว้ย
คืออะไรวะสุ่มดวง
อ๋อก็สุ่มดวงที่เขาเล่นกันใน TikTok ไงเต็มเลยอะ
ยังไง
ที่เขาจะมีกระดาษไปกับไม่ไปกินหมูกระทะกับกินข้าวอย่างเงี้ย
อ๋อรู้แล้วอ่ะมาดิ
มาเดินเข้ามาใกล้ๆผมจะให้สุ่มพี่ก็ยังไม่ได้กินข้าวผมก็ยังไม่ได้กินข้าว
โอ้โหโคตรหิวตอนนี้ยังไม่ได้กินดิ
มา
อ๋อเขียนไปแล้วเหรอ
พร้อมยังเขียนมาแล้วผมเขียนมาแล้ว
เออพร้อมแล้วเป็นอันนี้คืออะไรเลือกอะไรไม่บอกหรือว่าไง
ไม่บอกไม่บอกไม่บอก
เอาว่าเออว่า
มานี่ให้
เฮ้ยแกล้งพี่ไหมเนี่ยของดีหรือของไม่ดี
นี่นะครับทุกคนมาเลือกเลยพี่พี่จะเอาไหน
อะไรดีวะ
ดึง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 
อ่ะอันนี้แหละ
อ่ะ
กินข้าวริมทาง
โอ้
คืออะไรอ๋อกินข้าวร้านที่อยู่แบบข้างทางอะไรอย่างงี้ริมทางโอเคไป
ใช่ แล้วถ้าข้าวในห้างผมเหรอพี่
เอาเข้าในห้าง
ไม่หิวกินข้าวในห้างเลย
เอาโอเคไปถ้างั้นบอยขับ
เอ้าเฮ้ยตั้งแต่ขับรถมันก็ต้องมีอีกดิ
นี่ก่อน
มีอีกไปจับอีก
โอ้โหพี่ขับรถมาอย่างไกลเลยไม่เหนื่อยแล้วเมื่อกี้ไปธุระ
แล้วผมไปทำให้คนดูดูก่อนว่ามันอยู่ทางไหน
อ่ะ อะไรวะ
พี่เสือหรือผมจะได้ขับนะครับ
เองอะครับ
นี่เลยให้ทุกคนดูก่อน นี่นะครับทุกคน มาพี่เสือจับ
ชีวิตมันอยู่กับดวงใช่ไหมเนี่ย
ใช่
บอยขับอยู่แล้ว
เยี่ยมเลย
โอ้ บอยขับอยู่แล้ว
เยี่ยมเลย เยี่ยมเลยครับทุกคนผมไม่ต้องขับรถผมได้นั่งฟรี
โอ้โห พี่เสือขับเอาโอเคพี่ขับก็ได้เป็นไปตามเกมแล้วกันไปถ้างั้นไปกินข้าวริมทางด้วย
เข้าในห้างผมไปพี่ขับรถเลยพี่
โอ้อะไรวะขับเป็นแล้วก็ไม่ขับพี่นั่งไง โอ้โหเป็นคนขับรถเหมือนเดิม โอ้โห ต้องไปหาร้านริมทางนะครับก็ต้องขับไปหาดูเนาะ น่าจะมีอยู่แล้วมีเยอะอยู่แถวนี้
โอ้สาจะกินข้าวในห้างข้างในนะ
แล้วแต่ดวงนะครับจริงก็อยากกินในห้างบ้างนะเพราะว่าอากาศร้อนมากตอนนี้แทบจะไหม้อะครับ ไป
ร้อนจัด
เดี๋ยวไปเจอกันหน้าร้าน จอดกลางแดดกินกลางดิน <laughs> ไปร้านนี้ครับผมดูดิอ่ะนี่ไงเขาเขียนตามสั่งเคยมากินร้านนี้ถึงแม้ว่าร้านอาจจะไม่ได้ดูหรูหราแต่บอกเลยอร่อยมาก
ใช่ถูกด้วย
ใช่ไป ที่เอาเป็นพริกแกงเครื่องในไข่ดาว ไม่เคยกินอยู่นะลองดูลองดู ได้ข่าวแล้วทุกคน <laughs> อร่อยเฉย
<laughs>
ใครหิวข้าวเดี๋ยวข้าวมา อาหารที่ขายแบบร้านธรรมดาเงี้ยอร่อยนะเอาจริงไม่ใช่แบบเฮ้ยไม่จำเป็นต้องเข้าร้านหรูบางทีร้านหรูผมเข้าไปผมไม่อร่อยอ่ะ
จริง แพงด้วย
ก็มีแพงก็ นี่ของบอยครับอะไรเมนูอะไร
เขาเรียกว่า ปลาดุกผัดฉ่าครับทุกคนปลาดุกทอดกรอบไปผัดฉ่าเนี่ยอร่อยมากเลยเนี่ยผมจะกินให้ดูนี่ โหเนี่ยเครื่องสมุนไพรอย่างนั้นเลยเนี่ยผมชอบมันหอมดีไง นี่เม็ดพริกไทยอย่างเงี้ยโอ้โหเผ็ดร้อนถึงใจ ไปครับ
ขออีกคำครับโอ้โอ้
โคตรอร่อยอ่ะ
ขออีกคำโอ้โอ้
คนไข่ดาวมันยืมคำโอไป อร่อยมาก
โอเคงั้นเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนครับ อ๋ออิ่ม ไป
เราจะไปสู่ภารกิจต่อไปกัน
ภารกิจต่อไปคือ
นี่เลยพี่จ่ายหรือผมจ่ายมีซ้ายขวา ให้คนดูดูนะโอเคคนดูเห็นแล้วใช่ไหม
ขวาอีกแล้วกันขวาอีกแล้วกัน
โอ้โหไวด้วย อันนี้คือจ่ายทั้งวันเลยนะ
แต่ทั้งวันเลย
ใช่เรา
มีกินอีกเหรอ
กินอีกกินอะไรก็ต้องจ่าย
พี่เสือจ้ะ
<laughs>
โอเคโอเคครับผม
นี่ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่เสือที่เลี้ยงผม
โอเค นี่ครับอันนี้หมดไป120อ่ะแล้วต่อไปทำอะไรต่อ
โอ้โห
เราจะไปไหนอ่ะ
พี่อยากกินอะไรไหมเอาเป็นน้ำไหม
ต่อไปเหรอ จะกินของหวานน้ำหวานอะไรอย่างเงี้ยได้ปะ
ได้ผมก็มีตัวเลือกให้เหมือนกัน <laughs> อุ้ยแต่ถ้าพี่เลือกผิดนี้ อดกินกันหมดเลยนะ
โอเคมามีอะไรเล่นมาจัดมา
อ่ะ
ได้หมดได้หมด
ต่อไปเป็นเมนูน้ำแล้วกัน
เมนูน้ำ
ก็ดูเห็นแล้วพี่จะเลือกไปไหนอ่ะ
มันมองไม่รู้เรื่องเลยว่ะ
ลองไม่รู้ดิมันมีสองชั้นน่ะ โอเค
ชาไข่มุกจ้า อีกอันหนึ่งอะไร
อีกอันนึงน้ำเปล่า
น้ำเปล่าโอ้โหจบแล้วดีแล้วได้นี้ไปโอเคไปกินชาไข่มุกกันครับผมไปลุย โอเคเจอร้านแล้ว
เราจะซื้อแค่แก้วเดียวนะพี่
เอ้าทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันจะมี challenge ต่อ
มี challenge ต่อ
ใช่ผมให้พี่เลือกเลยว่าพี่จะกินอะไร
อ่ะโอเคได้พี่สั่งก่อนแล้วกัน ได้แล้ว กินด้วยกันเหรอ
ใช่เดี๋ยวจะมี challenge ต่อ
challenge อะไร
ไปรถก่อนไปเดินไปรถก่อนเดินไปรถก่อน
อะไรอยู่วะ
โอเค challenge ต่อไปคือ
คือ
ผมจะได้นั่งดูพี่กินหรือพี่จะได้นั่งดูผมกินชาไข่มุก
โอ้โหนั่งดูกินแล้วไม่ซื้อสองแก้วมันจบไปเลยไม่กี่บาทเอง
เอ้า มันเป็น challenge นะ
เออก็ได้อ่ะ
เดี๋ยวผมไปให้พี่เสือเลือกก่อน เลือกเลย เอาไหน
เอาอันนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่เล็กได้กินอยู่วะ
เอาไหน
โอ้โห นั่งดูบอยกินโอ้
มานี่เลยขอบคุณครับพี่เสือที่เลี้ยงวันนี้ ทั้งจ่ายทั้งได้นั่งดูผมกินด้วย ดูดิ
น้ำตา
อันนี้แก้วเท่าไหร่เนี่ย
24 บาท
โอ้ มากเลยเฮ้ยพูดเยอะเหรอ
ไม่แพงซื้อสองแก้วเดี๋ยวพี่ไปซื้อแก้วหนึ่ง
นี่ไม่ได้
เอาไป
นี่เลยครับทุกคนผมจะกินชาเขียวพี่เสือสั่งชาเขียวมาด้วยอันนี้หิววะเนี่ย
โอ้ เป็นไง
หอมมากเลย
ชิม
อร่อยอะพี่มันหอมมาก
เหรอ
มันหอมชาเขียวมากมันมันมากนุ่มจริงทุกวัน
ถูกมากเลยนะ หนุ่มเด้งสู้ฟันด้วย
อันนี้พี่เสือต้องเลี้ยงไง
ยังมีอีกเหรอไอ้ไม่หมดเหรอ
นี่ ยังไม่หมด
ยังไม่หมดอีกตายวันนี้ตาย
เอาคุ้มมันเป็นคนเอาคุ้ม
อันนี้ก็จ่ายนะแต่ไม่ได้กิน ได้
ถ้าผมได้จ่ายนะผมจ่ายทั้งวันนะวันเนี้ยแต่ผมไม่ได้จ่ายไง
ใครนะครับที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่เสือด้วยนะครับเป็นกำลังใจนะครับอยากให้พี่เสือเอาคืนในแบบเนี้ยคอมเมนต์เลยหรืออยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ลงมาได้นะครับมีอยากให้เล่น challenge อะไรหรือมีอะไรนะครับคอมเมนต์ลงมาเลยนะครับใครถูกใจเราแจกที่แจนเลย แจกฟรี ส่งให้ถึงบ้านไม่ต้องเสียตังค์สักบาท เมื่อ มีอีกไหม challenge อ่ะเอา challenge ต่อไปเลยโอ้
มี
ให้นั่งดูอ่ะมีอะไรจัดไหม
โดนแน่อ่ะต่อไป นี่นะครับทุกคน มา challenge ต่อไป
หยิบเลยนะ
หยิบเลยพี่เอาไหน
อันนี้
เออ
อะไรเนี่ย
ไก่ถูก
คืออะไรไก่ถูก
อยากกิน KFC ไก่แพงพี่ไม่เรียกหรอกพี่
อันนี้คือได้ไก่ถูกดีไก่ถูกเราเป็นคนจ่ายไก่ถูกคืออะไรวะ
ไก่ที่ขายแบบตำแบบ
อ๋อไก่ทอดธรรมดาทั่วไป
ครับไปใช่
นี่ตลาดอยู่นี่ตลาดพอดีเลย
โอ้
ไปเดินหาไก่งั้นไปหาไก่กัน
ผมอยากกิน KFC อะพี่
ไป
ไก่แพงผม
มาทุกคนก็ได้ไก่มาแล้วครับผมนี่ไก่แบบถูกแต่ว่าก็น่ากินนะเนี่ย
โอ้ โหดูดิ
น่องละ15 บาทไป
อุ้ยถูกมากขอบคุณครับ วันตื้อจากพี่เสือมาแล้ว
น่องละ15 บาทมาลุยเลยครับผม
โอ้กรอบจัง
กรอบนะ
อร่อย
อร่อยเฉย ก็ไม่ได้แย่นะครับบอกเลยถึงแม้ว่าจะอันละ15 บาท ใช่ต่างกัน นะ อร่อยนะอร่อยนะ โอเคเลย เรื่องนี้สอนรู้ว่าของกินเนี่ยไม่จำเป็นต้องแพงก็อร่อยได้
ได้
โอเคนะครับก็ใครที่ดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่เสือนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ
ยังไม่จบ
นี่เรียกอะไร
ยังไม่จบคลิปเดี๋ยวอีกอันนึง
เหลืออะไร
สุดท้าย
อะไรอ่ะ
แล้วผมมาผมอยากเอา challenge สุดท้ายมาให้พี่เสือเล่นครับ
เรื่องอะไรวะ
นี่เลย นี่ครับทุกคน challenge สุดท้ายผมกับพี่เสือใครจะได้กินพริกนะครับเราไปดูกันเลยแต่ผมเดินไปหาพี่เสือแป๊บ มาแล้วพี่ ผมมาแล้วพี่
ฮะ
ผมมาละ
มาแล้วเหรอ
มาละ
สรุปเรื่องอะไรกัน
นั่งลงพี่นั่งลงนั่งลงเลยจะไปไหนนี่ยังไม่หมด
เร็วปวดขี้
เฮ้ย
ปวดขี้แนว
เนี่ย challenge สุดท้าย
เฮ้ย ไม่เล่นผมไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่เล่นไม่เล่น
เอาดิพี่ challenge สุดท้ายเนี่ยพี่กับผมใครจะได้กินพริก
ต้องเอาชีวิตกูต้องมาเสี่ยงอะไร
อ่ะผมฝากพี่ถือก่อนจะได้เป็นสิริมงคลแก่พี่จะได้กิน อันโคตรใจอ่ะ
โอ้โห ถึงตายเลยนะเนี่ย
มาผมจะให้พี่จับ ไม่โกงไม่อะไรนะครับอ่ะ
ขอให้ความดีที่ผมทำมาให้ผมรอดณเวลานี้ด้วยเถิด บอยกิน
ไม่ ไอ้บอยดวงดีมาตลอดดูพาเราดีได้ไง เครียดเลย
อุ้ยโล่งเลยอ่ะกินเลยเร็วพอพี่ปวดขี้ด้วยกินให้พี่ดูก่อนเร็วพี่ไม่ไหวแล้ว
มันพลิกจริงไหมเนี่ย
พลิกจริงดิ
โอ้โห
เอาเลย
มันเผ็ดนะ
ดวงดูเนี่ย
โอ้โห โอ้โห
ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เอาปิดคลิปด้วยเอาปิดคลิปด้วย
เย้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 โอเคครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ผมก็โกงให้พี่เสือจ่ายเงินให้ผมกินฟรีอยู่แล้วไว้เจอกันบ๊ายบาย